สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับช่อง NSB นะครับผมกับผม Sundent ก็ตัวที่ 3 แล้วนะครับผมกับ Line Number 57 นะครับหรือว่า Number 57 Armored Puppet นะครับผมไอ้ที่เป็นงานเก่าแล้วนะครับผมดูจากสภาพกล่องแล้วก็ดูจากโลโก้ยังเป็นของ Kemo อยู่ก็คือตัวของ Shadow Wolf นะครับผม เป็นหมาป่าที่สามารถแปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับตัวนี้เท่มากโอเคเดี๋ยวเรามา ดูข้างกล่องกันก่อนตัวนี้เป็นShadow Wolf หรือว่าหมาป่ามอเตอร์ไซค์นะครับผมที่สามารถแปลงร่างเป็นหมาป่าได้และแปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์ให้ขี่ได้นะครับผม ตัวนี้กล่องค่อนข้างเล็กครับกล่องมันไม่ใหญ่มากถ้าเทียบกับ2กล่องที่ผมรีวิวไปที่กล่องจะค่อนข้างมาตรฐานแต่ว่าตัวนี้ตอนผมไปเจอเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกใจที่ว่ามันกล่องมันเล็กกว่าปกตินะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันดูไม่ใหญ่เทอะทะเกินไปแล้วก็เป็นตัวที่ประกอบแป๊บเดียวครับไม่นานมากผมใช้เวลาประมาณแค่ คืนหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้ผมไปเจอที่เป็นการเดินเจอที่ฟลุกมากคือผมไปเดินเจอที่เมกาพลาซ่านะครับแล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเจอนะครับผมแต่ว่า ก็เจอนะครับผมก็เลยทำการสอยมานะครับก็แผงของตัว Shadow Wolf ก็จะมีไม่เยอะเลยครับผมตัวนี้แผงน้อยมากนะครับมีประมาณกี่แผงผมขอนับแป๊บนึงนะครับก็รวมกันมีทั้งแผงเล็กแผงใหญ่นะครับผมก็รวมกันอยู่ที่12แผงนะครับก็ไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ประกอบค่อนข้างง่าย นะครับตัวนี้ประกอบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอเคก็จะมีแผง runner มาให้แล้วก็ดูในกล่องครับผม ก็แอบ ผมก็มาคิดว่าแล้วก็รู้สึกเสียดายนะที่ว่า ถ้าเป็นตัวของคิริเกียวที่ผมรีวิวไปตอนคลิปแรกเลยเนี่ยจะมีตัวของโปสการ์ดมาด้วยครับเพราะเป็นโปสการ์ดเหมือนว่าเป็นโปสการ์ด artwork นะครับของตัวละครแต่ว่าตัวของซากุระที่ผมเพิ่งแกะกล่องไปแล้วก็ตัวของShadow Wolf เนี่ยมันไม่มีโปสการ์ดมาให้เหมือนกับตัวของคิริเกียวนะครับผมก็แอบเสียดายนะเพราะว่าโปสการ์ดก็ค่อนข้างสวยนะสะสมได้นะครับผม โอเคแต่ไม่เป็นไรอันนี้จะมีตัวของคู่มือ2ใบนะครับผมก็คือเป็นคู่มือของตัว Shadow Wolf กับตัวของอาวุธเสริมนะครับ มาดูคู่มือข้างในกันก่อนนะครับผม เนี่ยก็จะมีบอกจำนวนของแผง runner ว่ามีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นวิธีการประกอบ นะครับให้ดูคร่าวๆ ประกอบง่ายครับเนี่ยแป๊บเดียวก็ขึ้นโครงมอเตอร์ไซค์ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ขึ้นขาขึ้นลายได้แล้วนะครับผม ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ประกอบง่ายครับประกอบง่ายตัวนี้ไม่ได้ประกอบยากเลยแล้วก็ หายากกันด้วยนะพ่อค้าแอบบอกมาว่าตัวนี้หายากมากแล้วนะครับก็ไม่แปลกใจนะเพราะผมเห็นตัวนี้ก็มันก็เห็นมาออกมาสักพักแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นส่วนของอาวุธเสริมแล้วก็ part เสริมของตัวที่เล่นกับตัว Shadow Wolf นะครับผมจะเป็นตัวของโอนินะครับผมเป็นนินจายักษ์สีแดงนะครับโอเค ในกล่องก็มีประมาณนี้เลยครับกล่องเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บของ เข้ากล่องแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้ผมได้ทำการประกอบแล้วก็ทำการตัดเส้นทำสีแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผมนี่ก็คือตัวของ Shadow Wolf นะครับกับตัวของอาวุธเสริมต่างๆของตัวโอนินะครับผม ค่อนข้างเท่เลย แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็น ที่ด้วยความที่ว่าตัวนี้จะต้องเป็นยานพาหนะให้กับตัว Armored ตัวอื่นขี่นะครับผมมันเลยต้องค่อนข้างที่จะตัวใหญ่มากๆนะครับผม ถ้าเทียบกับมือ นะผม ตัวใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับตัวของ body หุ่นยนต์ต่างๆนะตัวเนี้ยใหญ่มากเพราะว่ามันจะต้องให้ตัวของหุ่นยนต์ขึ้นไปขี่ข้างหลังมันได้นะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับผมนี่คือส่วนอันนี้คือที่ผมทำสีแล้วนะ ที่ผมทำสีจะมีตรงจุดไหนบ้างผมจะมาบอกให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวขอเอา อันนี้จิ้มแล้วกันโอเค ก็ในส่วนที่ผมทำสีนะครับผมก็หลักๆเลยจะมีตัวส่วนของ หน้าผากตรงนี้นะครับผมตัวส่วนนี้ผมว่าส่วนหน้าผากนี้เป็นส่วนที่ผมทำสีนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเทาไปเลยนะมันจะดูแปลกๆนะครับผมมันจะดูมืดผมเลยทำการเติมสีเทาเข้าไปสีเงินครับทำให้ตัวของ part สายสีเหลืองเนี่ยมันขับออกมาแล้วดูแบบมีรายละเอียดนะครับผมแล้วส่วนของขอบตานะครับผมก็ทำการเติมสีดำเข้าไปนิดหน่อยนะครับทำให้ตามันดูเด่นนิดนึงนะครับผม ครับตรงส่วนของสีทองนะครับผมแล้วก็ส่วนของสีเงินสีทองตามที่มันดูเหมือนเป็นโชคนะครับผมก็เลยเติมเข้าไปหนังตรงนี้ก็เป็นสีดำมาเลยครับผมก็ทำการแต้มสีเงินเข้าไปนะครับ ก็ตัวเนี่ยส่วนของโชคก็เติมให้มันแบบดูเหมือนเป็นโชคหน่อยครับผมเป็นสีทองสีเงิน นะครับตัวนี้ผมมองว่าสีทองกับเงินนี่ค่อนข้างใช้คุ้มมากนะครับสวยเลย แล้วก็จะมีส่วนของเดี๋ยวขออนุญาตยกขาขึ้นปึ๊บ ส่วนของรายละเอียด แถวล้อนะครับผมแถวตัวข้างในตัวมันนะครับ ก็จะเติมสีด้วยอย่างเช่นตัวของพวกรอยน็อตหรือว่ารอยโช้คก็เหมือนเดิมครับผมก็เติมสีทองเข้าไป เติมสีเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วนของที่มันเหมือนกับสายไฟก็เติมพวกสีเงินเข้าไปให้มันดูเด่นนะครับผมเพราะมันจะดูขัดกับสีดำครับส่วนของปืนกับปลายกระบอกปืนกับตัวปืนก็เติมสีนะครับ ก็ส่วนของท่อไอพ่นตรงขาหลังก็เติมสีเช่นกันเพื่อให้มันดูแบบเป็นสีเงินนะครับผมมีสีเงินแซมนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่เยอะมาก แล้วก็จะมีตัวส่วนของในคลิปช็อตที่ผมลงไปก็คือจะมีเติมสีของโครงในที่โดนเกาะขาหลังปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก็มีเห็นอยู่นิดนึงครับผมเนี่ยมีเห็นแบบสีเทาอ่อนๆอยู่นิดนึงนะครับผม <laughs> นะฮะแล้วก็มีรอยฟันเหมือนรอยโซ่นะครับตรงใต้เท้านะครับตรงท้องเติมสีเงินแล้วก็สีทองเข้าไปหน่อยนะครับ หลักๆตัวนี้ใช้แต่สีเงินกับสีทองเลยครับผมก็ดูสวยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของ เกาะขาตรงนี้ก็เติมเป็นสีเงินด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะดูอารมณ์มันให้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นตัว ระบายความร้อนนะครับผมมันจะเป็นช่องๆนะครับผมก็เท่ดีนะครับ ก็ที่ทำสีตัวนี้ก็ทำสีนิดนึงครับไม่เยอะมาก ตัวนี้ก็ทำสีตามนี้เลยครับผมที่ผมบอกไปก็ใช้แค่สีทองกับสีเงินก็สวยแล้วนะครับเพราะตัวนี้ แล้วก็ส่วนของ part เสริมของตัวโอนินะครับ ก็จะมีทั้งอาวุธที่เป็นเคียวที่แปลงร่างเป็นขวานได้นะครับ อันนี้คือในเวอร์ชันที่เป็นขวานอยู่ ก็มีการเติมสีดำแล้วก็เติมสีทอง กับเงินเข้าไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็แปลงร่างง่ายครับก็แค่ยกขึ้นนะครับ แบบนี้แล้วก็สามารถดึงตัวใบมีดออกมาหน่อย ก็จะกลายเป็นเคียวของให้โอนิถือนะครับ หรือว่าให้ตัวอื่นถือก็ได้ แต่ในตัวของ Official เนี่ยเขาจะให้ตัวของโอนินะครับ เพราะว่ามันเป็นสีแดงมาเลยนะครับผม โอเคอาวุธนี้ชอบมากที่ แล้วก็จะมี เหมือนกับ มีดจับคู่นะครับผมอันนี้ก็ทำการเติมสีเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเป็นของเดิมมาก็จะดำมาเลยนะครับผมก็ทำการเติมสีเงินตรงปลายมีดแล้วก็สีทองนิดนิดหน่อยๆนะครับนิดหน่อย เบนี้ก็เท่มากแล้วก็จะมีส่วนของคู่ในนะครับผมคู่ใน2อันนะครับก็ทำการเติมสีเช่นกันนะครับ คู่ในนี้ก็เท่นะครับผม แล้วก็จะมีเหมือนกับเคียวเล็กนะครับผมเป็นเคียว เหมือนเคียวอันเล็กๆนะครับผมเอาไว้เกี่ยวหรือเอาไว้ฟาดฟันนะครับผมก็อันนี้ผมไม่ได้เติมสีอะไรนะครับก็ให้มันเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าผมชอบมันดูโทนสีดำมันดูเท่ดีนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ เหมือนกับเป็นที่ติดอาวุธให้กับตัวของ Shadow Wolf นะครับผมคือตัวของไอชิ้นเนี่ยจะเอาไว้ประกบกับตัวของ ขาของ Shadow Wolf เพื่อเอาอาวุธไปติดได้นะครับไว้แบบเก็บอาวุธให้กับ Shadow Wolf นะครับผมอันนี้ก็เท่ แล้วก็จะมีในส่วนของ อันนี้จะเป็นข้อต่อนะครับผมเป็นข้อต่อให้เล่นกับอาวุธพวกคู่ในกับเคียวนะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการ ติดกับตัวของลวดนะครับผมลวดเส้นนี้นะครับลวดอันนี้เขาก็ให้มา2อันเช่นกันนะครับนี่ลวดอันนี้มันเอาไว้เล่นคู่กันนะครับเพื่อที่จะทำให้สามารถปาอาวุธได้หรือว่าเล่นแบบว่าเป็นอาวุธแส้อะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่าอันนี้จะสามารถดัดได้ตามอิสระนะครับผมก็เท่เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้คือส่วนของอาวุธจบแล้วก็จะมีส่วนของ part เสริมมาให้เปลี่ยนกับตัวโอนินะครับผมก็จะมีทั้งหน้ากากแล้วก็เกราะอกนะครับผมที่จะดูเหมือนแบบ เป็นโชคมากขึ้นนะครับดูแบบอารมณ์เหมือนว่าเป็นท่อส่งไฟส่งอะไรเงี้ยดูเท่มากเกราะอกผมชอบนะ ถ้าเกราะอกอันดั้งเดิมเนี่ยที่เขาให้มาจะเป็นสีเหลืองนะครับวันนี้ก็ทำการแต้มเป็นสีทองแล้วกันนะครับผมแล้วก็เติมสีเงินเข้าไปตรงรูตัวที่มันเหมือนน็อตนะครับผมก็ดูเท่ขึ้นมาเลยนะครับ ผมว่าหน้ากากนี้มันทำให้โอนิดูเท่ขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นดั้งเดิมเนี่ยเขาของโอนิจะดูสั้นนะครับผมแล้วก็ดูหน้ามันจะโดดเป็นโทนแดงดำแบบโทนแดงไปเลยแต่ว่านี้จะมีเหมือนความแบบใส่เกราะที่หัวนะครับผมแล้วก็ดวงตาของหน้าอันนี้นะครับผมจะมีความแบบเป็นอสูรด้วยตรงที่ว่าตาข้างนึงจะมีดวงตาเป็นสีแดงเล็กๆนะครับผมก็ทำการแต้มสีดำเข้าไปแล้วก็เติมสีแดงตรงจุดนะครับผมแล้วก็อีกตาหนึ่งเนี่ยจะเป็นตาที่แบบว่าเหมือนสมบูรณ์เหมือนตาหุ่นยนต์นะครับผมก็ดูแบบเป็นความแบบอารมณ์เหมือนแบบประมาณว่า โดนแทงตามาแล้วก็แบบเป็นนักรบที่เป็นหุ่นยนต์ที่แบบออกรบมาเยอะแล้วออกรบมานานมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เท่ดีนะครับผมเท่มากโอเคนี่คือของทั้งหมดที่ตัวของ Shadow Wolf มีให้นะครับผมหลักๆก็คือตัวเนี้จะเด่นมากแล้วก็สามารถเอา part ก็จะมี part เสริมแถมมาให้เล่นกับตัวเก่าอย่างโอนิด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของตัวของShadow Wolf ดีกว่าว่าขยับอะไรได้บ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับว่าตัวของ Shadow Wolf เนี่ยขยับตรงไหนได้บ้างนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้สนุกเหมือนกันนะครับ ก็ตัวส่วนของหัวก่อนหัวก็จะขยับได้ซ้ายขวา นะครับผมได้ประมาณนี้นะผม มันขยับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันนี้คือจุดที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับแต่ว่าก็ ถ้าเกิดว่าเราหันตัวของคอเนี่ยก็จะหันด้วยได้เยอะอยู่นะครับผม จะต้องเล่นคู่กันเพราะว่าตัวนี้มันเป็น2จอยนะครับต้องเล่นคู่กันถ้าหันจอยนึงอาจจะหันได้นิดหน่อยครับเพราะมันจะติดนะครับผมแต่ถ้าหันไปทางคอเนี่ยมันต้องหันทางคอเลยนะครับผมเพื่อที่จะหัน นะครับผมเพราะมันเป็นบอลจอย ส่วนเงยคอก็เงยได้ประมาณนี้ครับ ข้อหนึ่งก็ดึงได้ประมาณนี้ส่วนก้มก็ก้มได้เยอะครับผมแล้วก็สามารถ เงยคอได้แบบนี้เลยครับถ้าเป็นแบบเงยตัวจอยนี่นะแต่คือมันจะเห็นตัวของแฮนด์มอไซค์ไงก็เลยต้องปิดไว้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะตัว เกาะคอตรงเนี้ย มันเลื่อนปิดขึ้นมาไม่ได้นะครับเลยต้อง เลื่อนอย่างนี้เก็บไว้นะครับผม จะได้ดูสวยหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนขาก็เป็นบอลจอยครับสามารถขยับได้อิสระมากๆเลยนะครับผม แบบนี้ บิดตัวของต้นขาได้นะครับผมแล้วก็แล้วก็ถอดเกาะนี่ออกแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็สามารถตัวนี้จะเป็น2ข้อนะครับผม เป็น2ข้อแบบนี้ จะมีข้อตรงนี้ที่เอาไว้พับที่มันสามารถพับแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้อของบอลจอยนะครับแล้วก็เท้าก็เป็นบอลจอยเหมือนกัน ขยับได้อิสระมากครับผมจัดได้ตามใจได้เลยครับซ้ายขวาบิดได้ปกตินะครับ ส่วนข้อนี้จะเป็นข้อที่เอาไว้แปลงร่างนะครับผมกลายเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับส่วนขาข้างหลังก็ จะเหมือนกับขาข้างคู่หน้าเลยครับผมสามารถขยับได้คล้ายๆกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าขาหลังมันจะเป็นท่อนะครับผมทำให้มัน จะมีรูปเล่นในการพับ แบบนี้แทนนะครับผม ทำพับแบบเหมือนเท้ากับกำลังกระโดดได้นะครับแล้วก็ส่วนเท้าก็สามารถขยับได้อิสระเป็นบอลจอยเหมือนกับตัวของ ขาหน้าเลยนะครับผม ประมาณนี้ แล้วส่วนหางครับหางตัวนี้ก็เป็นบอลจอยก็ โยกซ้ายโยกขวาได้ปกติครับ นะแล้วก็ข้อนี้จะเป็นข้อที่เอาไว้พับเก็บเข้าไปเป็น เก็บหางตอนแปลงร่างเป็นรถนะครับผม แล้วส่วนนี้ก็ยกได้แบบนี้นะผม ยกขาได้360องศาเช่นกันเพราะว่ามันเป็นบอลจอยนะครับ นะ แล้วส่วนตัวของเอว ตัวลำตัวเนี่ยก็สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ด้วยนะครับผม จัดท่าได้ว่าเราจะให้มันหันหน้าหันตัวไปทางไหนนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ตัวของปากก็สามารถอ้าได้ด้วยนะครับ อ้าได้สุดอย่างนี้เลยนะที่เป็นหมาก็ต้องอ้าปากได้แล้วนะครับผมเท่มากครบปาก นี่ แล้วก็จุดขายของตัวนี้ก็ไม่พูดไม่ได้ครับก็คือการแปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์กันนะครับว่าทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถอดเกาะออกก่อนนะครับเพื่อความง่ายนะครับเพราะว่าเกาะตัวนี้ค่อนข้างหลุดง่ายแล้วเราไปขยับมันเยอะนะครับผมโอเค อย่างแรกก็ทำการพับคอขึ้นมาก่อนเพราะคอเขาจะเป็น เป็นเหมือนจอยให้เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับผม ก็เลื่อนขึ้นมาก่อนครับ แบบนี้ครับผม เลื่อนขึ้นมาให้มันชนกับตัวถังเลยนะครับผม ก็ทำการเอาแฮนด์รถ แฮนด์จับออกมาครับผมที่ซ่อนอยู่ใต้คอจับมาแล้วก็บิดขึ้นมาอย่างนี้ครับผมบิดปึ๊บ หน้าตาก็จะดูเหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับผมแบบนี้ และเสร็จแล้วเราก็ พับมันขึ้นไปชนกับตัวถังเลยครับผมแบบนี้นะครับผมให้มันชนแบบนี้เลยครับให้มันเหมือนงอขึ้นนะครับงอคอขึ้นไป แล้วก็ ทำการ ขอถอดตัวของปืนออกด้วยนะครับผมเพื่อการง่ายในการเล่นเพราะว่ามันก็หลุดง่ายค่อนข้างหลุดง่ายนะครับผม ทำการพับล้อดึงล้อออกมาจากตัวของอกเลยครับผมดึงมาเลยนะครับ แบบนี้นะผมเอ้ยก่อนดึง แล้วก็เปลี่ยนตัวของคอเนี่ยตัวของคอเนี่ยให้มันหมุนมาทางนี้ก่อนนะครับผมแบบนี้เพื่อที่เราพอเราดันล้อเข้าไปมันจะได้แบบประกบกับล้อพอดีนะครับผม นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาคอลงมาครับเอาคอตัวของShadow Wolf ลงมานะครับผม แบบนี้ก็จะได้ตาหน้าตาแบบล้อหน้าแล้วนะครับผม ก็ส่วนของขาก็ทำการดึงตัวส่วนของ ระหว่างตัวเนี่ยกับขาครับลงมาอย่างนี้นะครับสีแดงตรงนี้นะครับผม อึ๊บแบบนี้นะครับผม ก็ทำการพับขาเก็บเลยครับพับ ตัวของข้อนี้ลงไปนะครับสองข้างปึ๊บแล้วเราก็ทำการหันขาขึ้นครับหมุนขาขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ดันให้มันประกบกับตัวของ ขาเลยนะครับผม แบบนี้นะครับผมถ้าดูไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ต้องมองตัววิธีการแปลงร่างด้วยนะเพราะว่าในกล้องมองไม่ชัดนะครับผมแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการหมุนตัว สีแดงนี่มาแบบนี้นะครับผมหมุนมาให้ขามันขึ้นมาข้างหลังให้ขาไปข้างหลังแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็หมุนขานะครับไปข้างหน้านะครับแบบนี้ แล้วก็พับมันแล้วตัวนี้ข้างล่างมันจะมีข้อต่ออยู่นะครับผม ข้อต่อระหว่างตัวนะครับผมเพื่อทำเป็นข้อพับนะครับก็ทำการพับขาสองข้างไปประกบกันเลยนะครับผม แบบนี้นะครับมาแล้วก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ โอเคเราจะได้แบบนี้แล้วแล้วเราก็ทำการงอขา เก็บเข้าไปที่ลำตัวเลยครับผมทั้งสองข้าง แบบนี้ครับผมมันก็จะดูเหมือนกับเครื่องยนต์แล้วนะครับแบบนี้เลย ด้วยความที่ว่ามันเป็นบอลจอยซะส่วนใหญ่ก็ทำการจัด องศาดีๆให้มันดูสวยนะครับก็จะได้ประมาณนี้ โอเคเราจะได้ส่วนหน้าส่วนครึ่งหน้าของรถแล้วนะครับผม ต่อไปก็เป็นส่วนของครึ่งหลังนะครับก็ทำการ ตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างขากับตัวของล้อนะครับผมเพื่อทำการล็อกขากับล้อเอาไว้ให้ขาไปอยู่กับที่นะครับผมก็ทำการดึงออกมาก่อนนะครับผม ดึงมานิดนึงนะครับมันก็จะหลุดออกมาจากตัวล้อแล้วนะครับผมแล้วก็ดึงทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็ทำการ ดึงขึ้นมา ข้างหลังอย่างนี้ครับยกสูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ทั้งสองข้างครับก็จะมีเดือยเอาไว้ล็อกไม่ให้มันขยับอีกทีนะครับผมก็จะขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำการดึงล้อหลังลงมาครับผม แล้วก็ทำการพับหางตรงนี้จะเป็นข้อนะครับผมเป็นข้อข้างในตรงตัวส่วนของกระโปรงหลังนะครับ แล้วก็ทำการพับมันเข้าไปข้างในเลยนะครับผม แบบนี้นะครับผม จะได้ส่วนของล้อหลังแล้วเราก็ทำการ พับขาหลังเลยครับพับขาหลังก็จะเป็นเหมือนตัว Z นะครับผมแล้วเราก็ดันขาหลังเก็บเลยครับผมง่ายๆครับ แค่นี้นะครับผมก็จะได้เป็นส่วนของท่อขาหลังแล้วแล้วก็ทำการพับขา พับโอ้ยใช่ขาดิพับเท้าให้มันงอมาแบบนี้นะครับผม เพราะตัวนี้จะเป็นส่วนของที่เอาไว้ให้เท้าตัวของหุ่นยนต์มาเหยียบนะครับผม แบบทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยครับ แล้วขาหลังก็จะอิสระอย่างนี้เลยครับผมสามารถขยับท่อไอพ่นได้ตามอิสระเลยว่าเราจะขยับท่อไอพ่นไปแบบไหนนะครับก็จะเป็นบอจอย ก็เสร็จแล้วครับสำหรับร่างรถของ Shadow Wolf นะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ Shadow Wolf นะครับ โอ้โห เท่มากเลยครับผมบอกเลยว่าโคตรสุด กับตัวนี้นะครับผม ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยครับผม อ๋อเท่มากนะครับผม เป็นมอเตอร์ไซค์ก็ดูเฟี้ยวเป็นหมาก็ดูเท่นะครับตัวเนี้ย และใหญ่ด้วยด้วยความที่ต้องให้ตัวของ Armored Puppet ตัวอื่นขึ้นไปขี่นะครับผมโอ้โหสะใจมากตัวนี้ บอกเลยว่าใครเล่นลายนี้ต้องมีตัวนี้นะฮะเพราะว่ามันเท่มาก มันเป็นแบบยานพาหนะของหุ่นเลยนะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเบิ้ลกี่ตัวก็ไม่มีทางจบได้ถ้าเราไม่ limit ตัวเองนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณเห็นในกล่องตอนแรกที่ว่ามันจะมี artwork ของตัว Shadow Wolf ที่ว่ามันอยู่ด้วยกันเป็นฝูงนะครับผม บอกเลยว่ามันมีตัวเดียวไม่จบจริงๆนะตัวนี้อาจจะมีสักตัว2ตัวนะผม มันดูเท่มาก ผมอาจจะต้องซื้ออีกตัวเพื่อมาทำการโมสีให้มันเป็นสีโทนของซากุระนะครับแล้วก็ให้ซากุระขี่โอ้ยเท่เลยถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับอ๋อโทษทีครับเดี๋ยวขอทำการประกอบชิ้นส่วนที่ถอดออกมากลับเข้าไปก่อนนะครับผม ให้มันดูสมบูรณ์มากกว่านี้นะครับ โอเค ก็ทำการประกอบเกาะที่ถอดออกมาเข้าไปเลยเหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็จะดูสมบูรณ์มากขึ้นนะครับผมกับตัวของ Shadow Wolf นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีขาตั้งมาให้ด้วยนะครับเพราะถ้าเป็นรถเนี่ยมันจะตั้งไม่ได้นะครับก็จะมีตัวของขาตั้งมาให้กับล้อหลังนะครับผมก็เสียบเข้าไปตรงรูล้อหลังเลยนะครับ แบบนี้ ก็จะเป็นขาตั้ง นะครับผมเราสามารถเอาตัวโชว์เป็นร่างรถแบบนี้ได้ด้วยนะครับ โอ้ค่อนข้างเท่เลยนะครับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับผมก็ผมได้ทำการประกอบแต้มสีเรียบร้อยแล้วก็จะคลิปไม่ยาวมากนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ้าโอเคก็หมดแล้วตัวที่ผมแบบประกอบแล้วก็เก็บไว้เองนะยังที่ผมรีวิวเนี่ยนี่ก็หมดแล้วนะครับที่เหลือก็คือจะเป็นแต่ตัวที่ใหม่ๆแล้วที่ผมยังไม่ได้ประกอบแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ งั้นเดี๋ยวผมขอจบการรีวิวตัวของ Shadow Wolf ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครสนใจบอกเลยว่าตัวนี้น่าเก็บมากจริงๆนะครับ แล้วก็ มันค่อนข้างที่จะต้องรู้สึกคิดหนักมากเพราะว่าเก็บตัวเดียวไม่พอจริงๆเพราะว่ามันอยู่เป็นฝูงเลยนะครับผม <laughs> จะเอามาเล่นกับตัว Armored Puppet ตัวไหนก็ได้เลยนะครับแต่ถ้าโทนสีมัน ถ้าคนไม่ซีเรียสเนี่ยคือไม่ต้องทำสีก็ได้ก็ให้มันอยู่สีนั้นไปแต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นธีมสีเดียวกับหุ่นยนต์ที่ขี่เนี่ยมันจะดูเท่นะครับผมอย่างตัวเนี้ยคือมันโทนสีแดงอยู่แล้วมันก็ให้โอนี่ขี่เพราะว่าตัวดั้งเดิมเขาทำมาให้เพื่อให้โอนี่ขี่เลยนะครับผม ก็ถ้าอยากได้โทนสีที่มันใกล้เคียงกันกับหุ่นก็จะดูเท่ขึ้นมาอีกเลยนะครับผมอย่างเช่นซากุระเนี่ยที่ว่าโทนสีมันเป็นสีชมพู ถ้าผมทำตัวของเกาะเป็นสีชมพูเนี่ยมันจะดูเข้ากับซากุระมากๆเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมว่าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม